สวัสดีครับเพื่อนๆมีด buck เนี่ยนะฮะหรือว่ามีดที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะบางทีเนี่ยมันต้องใช้ไม่ใช่บางทีนะทุกครั้งที่เปิดเนี่ยมันจะใช้ สองมือนะครับใช้สองมือในการเปิดมีดนะฮะนะลักษณะแบบนี้นะฮะ นะครับทีนี้เนี่ยบางทีเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเราไม่สะดวกนะเราไม่สะดวกมืออีกข้างหนึ่งเราทำงานอยู่อีกข้างหนึ่งต้องการเปิดมีดเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะมันเปิดไม่ได้ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยไปได้ item มาอยู่อันหนึ่งนะก็จะเป็นเขาเรียกว่า thumb stud set นะฮะ thumb stud นะก็จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะ ในชุดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีมาให้อยู่เป็น thumb stud อันหนึ่งนะครับ นะฮะแล้วก็เป็นประแจนะนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ นะฮะ มันมีประแจอยู่อันหนึ่งนะครับแล้วก็มี thumb stud แล้วก็มีน็อตอ่ามี set screw ตัวหนึ่งนะฮะมี set screw ตัวหนึ่งเนาะ ทีนี้เนี่ยทั้งสามอันเนี่ยก็จะประกอบกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ที่มีดนะแล้วก็เนี่ยมันจะทำให้มีดเราเนี่ยเปิดง่ายขึ้นนะเปิดได้ด้วยมือเดียวด้วยนะอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับว่าทำไง อ่าทีนี้เนี่ยมันก็ต้องทำอย่างนี้เนาะ สมมติผมถนัดซ้ายนะผมก็จะเปิดด้านนี้ใช่ไหมผมก็จะเอาไอ้ตัว ที่มันมีฟันเฟืองเล็กๆเนี่ยไว้ด้านนี้นะ แล้วผมก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะมันจะเลื่อนได้นะแล้วแต่แล้วแต่จังหวะมือของเรานะครับ สมมติผมใส่ตรงนี้เนาะแล้วผมก็เอาเซตสกรูใส่เข้าไปนะฮะ มันจะเล็กๆนิดนึงนะฮะอย่าทำหายนะเซตสกรูตัวนี้นะครับหายากนะ ถ้าทำหายต้องไปซื้อที่ร้านนะครับ อ่าใส่เข้าไปหลวมๆนิดนึงเสร็จแล้วก็เลื่อนตามจังหวะผมเอาแค่นี้ก่อนนะ ผมเอาแค่นี้เนาะ โอเค ประมาณแค่นี้ เนี่ยอย่าให้มันเพเยออย่างนี้ไม่ได้นะเพเยออย่างนี้ไม่ถูกนะครับต้อง ขยับนิดนึง ปึ๊บอ่ะ เวลาจะใช้เวลาจะล็อกก็กดกดนิดนึงฮะ กดแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็ล็อก แล้วก็ใช้อีกด้านหนึ่งมาล็อกนะฮะในขณะที่ล็อกก็ต้องกดไปด้วยนะไม่ต้องล็อกแรงนะเดี๋ยวเกลียวรูดนะโอเคมันก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้นะฮะ นะแบบนี้เลยเนาะ อ่าเป็นแบบนี้ทีนี้เวลาเปิดนะลองดูนะ เราก็จะเปิดมือเดียวลักษณะแบบนี้เราก็จะเอาหัวแม่โป้งเนี่ยดันนะฮะ อ่าเห็นไหมโอ้โหเยี่ยมเลย เปิดได้นะฮะเปิดได้นะเวลาการปิดก็ต้องใช้สองมือเหมือนเดิมเนาะก็ต้องดันตรงนี้ปิด back lock เสร็จ ปุ๊บแล้วก็หักมีดลงมานะครับ นะ ก็สะดวกสะดวกขึ้นนะสะดวกขึ้นนะสะดวกขึ้น นะครับ นะจังหวะมือของใครไม่ได้นะก็ปรับเลื่อนตัว thumb stud เนี่ยเอานะปรับขึ้นปรับลงแล้วแต่เรานะลองลองหาจังหวะมือของตัวเองดูนะครับ ถามว่าด้านนี้เปิดได้ไหมเปิดได้เหมือนกันนะฮะ เห็นไหมเปิดได้นะเปิดได้นะครับ นะ สะดวกดีนะฮะสะดวก นะเพื่อนๆที่มีมีดลักษณะแบบนี้แล้วเปิดได้ด้วยสองมือเนี่ยถ้าอยากจะเปิดมือเดียวนะก็ไปหามาใช้ดูนะฮะ นะครับ นะตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยสี่ชุดเนี่ยมัน ตกอยู่เก้าสิบสี่บาทนะ ก็พอหารไปหารมาแล้วเนี่ยก็จะตกอยู่ประมาณชุดละประมาณยี่สิบสี่บาทเนาะ ยี่สิบสามบาทนิดๆนะถือว่าไม่แพงนะ โอเคนะเพื่อนๆก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนะใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะครับใน Lazada Shopee มีขายนะครับสำหรับ thumb stud set ตัวนี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ